Longer in your possession. The defuser has been recovered.
ฮะ Watch this.
ตรงนี้คนหนึ่ง ไม่โดนว่ะ
Must recover the defuser.
ต้องการอะไร
เสือเอ้ยไม่ใช่เฟสเป็นอะไรเฟส
ไม่ไม่กูกำลังเล็ง ว่า
กูแบบกูเล็งไปหาเหี้ยเฟสคือแบบ
The defuser is now secured.
คือมันเป็นอะไร new way to แบบ open barricade เนี่ยเหรอ
อุ้ยมันย้ายห้องย้ายห้องคนหนึ่ง
เว้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ย
บอกว่าตรงนี้กูก็หายตรงไหนวะข้างหลังหรือเปล่า ปุ่ม
เด็กเลย
ว่าเราต้องไปบุกแล้วแหละไอ้สัตว์
เนี่ยน้ำตาไหลเลยวะ
เดี๋ยวกูนำให้
เฮ้ย หน้าห้องหน้าห้องเมลูซี่
One op 4
ตายตายตาย แพ้เลยแพ้เลย
กู เอาหน่อยนะ
โอเคสวย
เออไม่ต้อง
Op 4 eliminated.
เย่ สไนผู้ไม่ใช้สไน
ไอ้รอบอย่างเงี้ยชนะไอ้สัตว์ เว้ย เหี้ยคนเหี้ยอะไรโหนไปยืนเด้าๆ barricade แล้วก็ตาย what the fuck ไอ้เหี้ยงง
ได้อะ
เหี้ยฟุกนะ
เอ้ยห้องนี้มีนะเนี่ย
รอบที่สองกดเลย ทันเลย
Let's see who's nearby.
Defuser is active. Protected at all costs.
กูรอคนโดดแล้ว ง้างแล้ว
เอ้ยเหี้ยโอ้โหไม่ทัน
มันมีแก๊สแต่ตัว
เว้ยเอ้ย ไมล่ามันออกมานอกห้องเฉยเลย
มีคนเล็งรู เย่เย่ อือ
Op 4 last operator standing.
เนี่ย
What the fuck
Down to one friendly.
ชนะเฉย
Mission successful. Bomb defused.
คือเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็ปกติ
เว้ย แม่งแบบมันจะกู้แล้วทำอะไรมีชิวกูแบบ what the fuck ไอ้สัตว์ปืนแบบ hello you have a gun you know
มีค้อนบอง
เว้ย
ดูดิ ค้อนบอง
ไปเกตซิงเอ
มันคือการสังเวยใช่ไหมเฟสเนอะเนอะ
ไปกู
แอะ
Bomb defusion initiated.
เฟสปาไปอีกรอบ
Protect the defuser.
ที่เดิมอีกรอบ
The fuck
เออ
โอ้ยไอ สัตว์เอ้
Friendly, last operator standing.
ย ไม่ได้ยินเสียง
Op 4 last operator standing.
อ๋อเข้ามาก็นั่นนะน้ำสัตว์อะ ไอ้เหี้ย
แม่งเลย
Op 4 eliminated.
<laughs> ค่อยๆแบบ แชะแชะ
Friendly mission successful.
ไอ้เหี้ยไอ้ดิเปสอะไอ้เหี้ย
โดนนึกโดนนึก
แอะ
ก็
โดนนึก คุยไม่มีอะไรเลยไอสัตว์
สัตว์
แม่ง
ไอ้เหี้ยการเสียสละเพื่อนกูไม่สูญเปล่าอะ ได้บ๊อบมา
คุย
เป็นบัฟใช่ไหมเออกูเป็นบัฟอีกรอบไหม
เยอะเลย เออ
อยู่บนระเบียง
กี้อ้อมมาตรงนี้ได้ปะหน้าประตูเนี่ยที่กูมาร์กอะ
เออได้
อ้อมมาหน่อยดิมันยืนที่หน้าประตูเดี๋ยวกูพยายามจะล่อให้
กูเอา เอาจริงอะกู เอาเดี๋ยวมึงรอนะ
เออ
แป๊บนะ มันมุมไม่ได้ว่ะ
กูพยายามแบบ
หนึ่งคน โป๊ะ
ว้าว
เอ้ยอีเชี่ยไม่ทัน
แอะ เป็นบ้า
สอง
15 seconds left.
ตัวหนึ่ง ล้มตัวหนึ่ง กำลังช่วยอยู่
10 seconds to go.
เอ้ย เสียดาย มุมนั้นเลย
5 seconds remaining. Op 4, last stop standing.
เอะเรียบร้อย
Friendly victorious.
แย่
ไปยึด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 
Hostiles eliminated.
<laughs> แล้วคือแบบปาดได้ตัวหนึ่งฮะทุกคนออกห้องไอ้สัส ไอ้สัส
ฮะ ออกดิไอสัตว์ มันกูได้
ก็ได้แล้ว
ต้องบ้าดิวะ
ฝั่งนู้นนะ
ฝั่งมาฝั่งมา ขึ้นมานะขึ้นมานะ
เอ้ยใคร เข้ามาแล้ว
อย่าเพิ่งสแกนอย่าเพิ่งสแกน
มีฟิวมีฟิว
อย่าสแกนนะอย่าสแกนนะ
โอ้แม่งอยู่รอบนอกหมดเลยสัตว์
ให้กด
อยู่นี่กูปิงไว้กูปิงไว้
ให้กด Z เอา
อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้เหี้ย
สองคนเลยสองคนเลย
ฮิบานะฮิบานะตรงนี้วอลแบง ได้
They've ceased biohazard container securing pause. Take out the hostiles.
หน้าที่กูแล้วแหละ
คอนเทอยู่หน้ากู
Yes เพื่อนนี่ชอบรับของกูจังเลย
Stop the hostiles from securing the container.
ตรงนี้วิดีโอมานะ
คอน เดี๋ยวเอาใหม่
อยู่เนี่ยเพียบเลยสัตว์
เป็นบอลเทรดตัวหนึ่ง
จัดการด้วย
Stop the hostiles from securing the biohazard container. They've ceased attempting to secure the container.
ยิงได้ยิงได้
14 ระวังซ้าย
ยิงได้เลย
Spotted.
โอ้โหไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งรอดักกูว่าแล้วไอ้สัตว์
โอ้เกือบ
กูไม่ได้เอาปืนกลมาด้วยประเด็น
โอ้เกือบ เอ้ยแต่ในห้องในห้องในห้อง
Op 4 is securing the biohazard container.
สวย
Protect the biohazard container.
โอ้
กลัวลูกซองมาไงไม่ ได้เอาปืนกล
Op 4, last operator standing.
มา
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
กูกับบอลเทรดเลยเหี้ยน่ากลัวมาก
โอเค
โอ้ยมือใครถึงก่อนไอ้สตาย
Must locate and defuse
จาก
แม่ง
the bomb.
ลาวีด อ่า one two ที่ let go อือ
ลาก่อย
You located a bomb. Defuser is online and active.
แหว
เออ
โอ้ฟัก โอ้ฟัก
เอะ
Down to one friendly.
เย่
แก้แล้วแก้แล้ว
แกอยู่แกอยู่
เฮ้ยโอ้
อ๋อ
แอ
เสียดาย ทันปะวะทัน
ทันอยู่ดีอ่ะ
เดี๋ยวฟัง
เออ
The defuser has been destroyed.
โคตรเหี้ยเลย
Mission failed.
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วก็คือแม่งแผ่นตรงข้ามกับมุมกูก่อนกูจะวิ่งมาถึงไอ้สัส
<laughs> หมดแล้วเราไปด้วยความเร็วสูง
เยอะ
เร็วสูง
เอ้าไอ้เหี้ย
Yes
คือห้องมันว่างก็ต้องแพลนเปล่าวะไอ้สัส
ไอสปีด
<laughs> บึ้มแม่กู
ใช่ไม่เก่งหรอกดู
อ่า
นี่ดูนะดู
กูนะเป็นตัวอย่าง
เด็ด
อยู่นี่ อยู่นี่สองตัวเลยนะสองตัวเลย วาวสองตัวข้างบน วาวกับเยเกอร์ สวยงาม
มันเดือดซวงขนาดนั้น
Yes yes yes
เออ
Bomb has been located.
What
Op 4 last stop standing.
เพชรข้างหลังกู
โอ้
Yes yes yes
อยู่ในห้อง
ไอ้เหี้ย
Defuser is active.
เว้ ย
Protected at all costs.
เอาสแป๊บ
ห่วย
สงครามโลกเร็ว
อือ
Op 4 neutralized. Mission success.
เกินไป
ก็แฮปปี้ยังกูบีกอะ
เกินไป
เหี้ย
เกินไป
เหี้ย
เออ กูเห็นเยเกอร์เดินติดกำแพงกูมีความสุขแล้วนะ
ฟุกเอา defuse ให้กูป่ะหรือว่ายังไง
The defuser is no longer in your possession.
โอเค มา
The defuser is now secured.
เดี๋ยวไอ้เหี้ยเฟสมันวิ่งไถเหี้ยอะไรของมันวะ
เขียว
เออ
ไป
แตกเลย
อ่า
นี่ไงหน้าที่กู
กูเปิด
ไปไป
เปิดให้
ไปดูด้านล่างก่อนเผื่อมีอะไร เหมือนกูมันจะฟักเกอร์
ฮะ
You have located a bomb.
ว้าว เมลูซี่
ไอ้เหี้ยไปถึง ฮะมันอยู่นี่เหรอ
What
เอ๊ะ
<laughs> กูแบบมันอยู่ที่
มีฟอร์สนะมีฟอร์สมีฟอร์ส
มีฟอสใช่
มีฟอร์สนะ
Yes มีฟอส
คุณจะบอกเจกกับไอเมลูซี่อยู่ห้องทาง A คู่เลย ไปแผน B ได้นะ
บิวบิวบิวขอ
เออ
refill
You must recover the defuser. The defuser has been recovered.
อ่า Wi-Fi cover หน่อยนะ
Yes
เนี่ยแผ่นนี้ละเอ้ยแผ่นB เนี่ยตรงนี้เลย
เนาะ
ไปหนึ่ง
โอ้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 เจอเฉย
Op 4 last stop standing.
เหี้ยอะไรไม่
เจอเฉย
โอ้
โดนสโลว์ฮะ
อยู่ใน
ทุกคนลุมเลฟไปแบบ
ครับหนึ่งคนสุดท้ายมาให้กูแบบ
Bomb
อยู่ในห้องอยู่ในห้องเลย โอเค
ลุมเลฟ
โอ้ยจุดนิดเดียวเสียวตู่เด้
Op 4 neutralized.
ไม่ได้ฉีดตา
ไอ้เหี้ยแล้วตีนแบบ
เลยกูจะไปคิสใส่หน้าแม่ง
เดี๋ยวเกิดกินออกมานอกห้อง
ตีเลย อะไรเนี่ย
นั่นสิ
เว้ยอะไรวะ
มันมีรอยตีน
ตีดอกก็
ออกมา
เหี้ยเอ้ย
ที่อะไรไอ้สัตว์เหี้ยเจ๊กมีสามขาอย่างเงี้ยเหรอ
Yes
เว้ยกลายพันธุ์นี่เหี้ย
ก็ถูกไอ้เหี้ยโคโรนา
แบบเดินเดินอยู่แบบ
ขาตรงกลางไง
what the fuck